เรากำลังข้ามสะพานไปโซน Amazon River Quest นะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งเรือ
ตรงนี้ลูกเหรอ
แบบในรูปอะลูก นี่เรือเขาเรียกว่า River Safari Cruise พอล่องรอบๆอ่ะ แล้วพอใกล้ๆฝั่งเราก็มองเข้าไปเองว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ก็ต้อง
คุณจะเจอไหมคะ
สอดสายสายตาหาเอา เราซื้อมา boat ride เนี่ยเราเลือกได้แบบเดียวคือจะเอาแบบเรือขาวลำใหญ่ล่องน้ำใหญ่เมื่อกี้หรือจะเอาเรือเล็กล่องแม่น้ำอเมซอน
เจ๊เจียวแบบไหนคะ
เขาเอาแบบเรือเล็กล่องแม่น้ำอเมซอนเพราะว่าจะได้เห็นสัตว์ เรือแล้วนะคะอ่ะพิมพ์ลงไปเลย
อ๋อมันมีเป็นแบบเครื่องเล่นเลยค่ะเด็กจิ๋ว
เปียก
ว้าย
เปียกว้าย เปียก
ว้าย
เปียกเล็กน้อยค่ะเปียกเปียกไหมน้องพิมเปียกไหม
ไม่เปียกเท่าไหร่
ไม่เปียกเท่าไหร่เราอยู่ตรงกลางนี่
ไม่เห็นค่ะไม่เห็น
หมูเหรอ ตัวอะไรอะลูก
นี่จิ๋วมีลิงอยู่ข้างบนเห็นไหมคะลูก
นู่นนู่นโอ้บนนู้นลูกเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะไม่เห็น
To be an amazing ride. On your left is our troop of spider monkeys.
เห็นไหมพี่เห็นไหม แอบอยู่ไหนลูก
แม่หายห่วงได้ค่ะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
วานาโก้ก็ไม่เห็นเลยอะลูก ใช่ไหมคะต้นนี้แล้วค่ะป้า
You see
อ่าว่า
อ่านี่เห็นค่ะเห็นค่ะ
ตัวอะไรอ่ะไหน
ตัวอะไรคะเด็กจิ๋ว
Tapirs are the largest land mammals in the Amazon, growing up to three hundred kilograms. However, it still has enemies. Explorers, are you ready? In the Amazon, the jaguar. Meet Shamu, our young jaguar. He was born in the Singapore Zoo in two thousand four. Shamu likes to play with mud, especially when it's wet. His parents, Angel and Khan, are coming up next.
มา
อุ้ยต้นไม้จริงสวยจังเลย
เออ นี่มีอีกตัวหนึ่ง
งานนี่ไงจิ๋ว เคยเห็นมาก่อนไหมคะเด็กจิ๋ว
ไม่เคยเนาะสวยโอ้โหหนวดหน้าเขาสวย
ดูมือเลย
Females.
Age. This is the
สูงอ่ะ
The flamingo's curved beak acts as a sieve,
ฮะ ขามัน สูงใช่ ขามันยาว
filtering out microscopic food in the water.
แคริบเบียนฟลามิงโก
โอ้
เย็น
We're now entering the realm of their beaks to hunt for small animals in the water. In the wild, the scarlet ibis gathers in colonies of several thousand.
Scarlet
This gives them
Scarlet Ibis
explorers help your
นี่จิ๋วกิ้งก่าลูก
If you wish to see more Amazonian animals.
จบแล้วคุณแม่มันเร็วจังเลยอ่ะเขียชอบชอบตัวไหนที่สุดคะ
เสือจากัวแล้วก็ตะลงบู
ชมชมหน้าหน่อยสิคะ
<laughs> นี่มาแม่เช็ดหน้ามาหันมาไม่เดี๋ยวมันหยดเสื้อ
ไม่ work แคมูลนะ work ไหมคะ
ไม่ work หรอ มันเหมือนมันน่าจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมมีเสือจากกัวนี่น่าตื่นเต้นอย่างเดียว
เห็นจากัวอย่างเดียว
กับไอ้นก นกอะไรนะ Scarlet
เห็นที่เขาดินก็มีเยอะค่ะ
Scarlet Ibis ฮะ
เขาดินก็มีเยอะ
ตัวสีส้มๆเล็กๆนะหรอ
อืม
เอากี่ก็ได้แต่ห้ามห้า
Braddell. Braddell. Please mind the platform gap.
มามีมามี
Next station, Toa Payoh.
Toa Payoh. Toa Payoh. Please mind the platform gap. Next station, Novena. Novena. Please mind the platform gap.
วันแม่ แม่กินแบบแม่ โอ้โอ้โอ้กินแบบแม่กินแบบแม่เอาถึงวัน ก็ก็
Doors are closing.
พอถึงวันเกิดกินระเบิดกินระเบิดโอ้โอ้กินระเบิดกินระเบิด วันตาฉันรา
Next station, Newton.